สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้ติดชายหาดบางเก่านะคะ เขาเรียกว่าชายหาดบางเก่า อ่า เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเดินไปทางนี้นะคะ จริงๆมีถนนด้านหลังนะคะ ไปถึงที่ดินเลย แต่ว่าเปิ้ลอยากให้เห็นบรรยากาศของชายหาดนะคะ แล้วก็หน้าหาดทรายนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ สามงาน เก้าสิบสอง ตารางวานะคะ มีเศษอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ดินที่ติดกับหาดทราย หายากแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาที่ดินที่ติดทะเลเลย มีหาดทรายหน้าบ้าน หน้าที่ดินเนี่ย ไม่ค่อยมีกันแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ธุรกิจพูลวิลล่านะคะ พูลวิลล่าติดชายหาดเนี่ยกำลังบูมนะคะ ทำให้อ่าคนที่เขามีธุรกิจประเภทนี้นะคะ มาเช่าบ้านบ้าง มาซื้อที่ดินบ้าง ทำให้ที่ดินราคาพุ่งสูงนะคะ ก็หย่อนหนึ่งไร่อยู่ประมาณ แปด วาหรือ เจ็ด วานะคะ เพราะว่าที่ดินมีเศษนะคะ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะ กับบ้านพักพูลวิลล่าเยอะเลยนะคะ ก็อาจจะมีเสียงผู้คนกำลังเล่นน้ำกันอยู่นะคะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่าติดถนนด้านหลังนะคะ ด้านหน้าจะติดกับทะเลนะคะ ทะเลบางเก่า แล้วด้านข้างจะติดกับบ้านพักพูลวิลล่านะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านพักพูลวิลล่า ตรงนี้จะมีบ้านพักพูลวิลล่าที่อยู่หน้าชายหาดประมาณสี่หลังนะคะ ที่เปิ้ลเดินผ่านมานะคะเป็นราคาที่หาซื้อยากแล้วนะคะ ราคานี้นะคะ เพราะว่าที่เปิ้ลเจอมาแปลงอื่นๆก็เจ็ดสิบล้านแล้วนะคะ แปลงนี้ถือว่าค่อนข้างราคาถูกกว่าแปลงอื่นนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ลองมาดูได้นะคะ แปลงนี้หน้ากว้าง สามสิบ เมตรนะคะ ลึก ห้าสิบสาม เมตร แล้วที่ดินแปลงนี้นะคะ ไปเพชรเกษม สิบสาม กิโลเมตร ไปเซเว่น สี่ กิโลเมตร ไปกรุงเทพนะคะ โดยถนนเส้นพระรามสองนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็น ชุมชนของหมู่บ้านของตำบลบางเก่านะคะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ หาดทรายก็ สวยอยู่นะคะ สีขาวอยู่ เดี๋ยวเปิ้ลให้ดูบริเวณหาดทรายด้วยค่ะ เดี๋ยวแผนกล้องไปเรื่อยๆนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นชุมชนใหญ่นะตรงนี้นะคะ มีน้อยแปลงนะคะที่ว่าจะเป็นที่ดินติดกับชายหาดนะคะ ส่วนมากราคาสูงหมดแล้วนะคะ ถ้าสนใจยังไงลองมาดูได้นะคะ นัดชมได้นะคะ ที่ดินเป็นโฉนดสองใบรวมนะคะ ใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบหกตารางวา มีเศษนิดๆนะคะ พอรวมสองแปลงก็จะเป็นสามร้อยเก้าสิบสองตารางวานะคะ ดูหาดทรายนะคะ เม็ดทรายก็เป็นสีขาวๆนะคะ วันนี้มีคนเล่นน้ำกันเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าก็พยายามที่จะหลบๆเขานะคะ เพราะว่าบางที เราไปถ่ายทำเขาก็ด้วยความเป็นส่วนตัวของเขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ สภาพแวดล้อมบริเวณของที่ดินนะคะ ที่ดินก็จะอยู่ตรงนี้นะที่เปิ้ลแผนกล้องไปเนี่ยค่ะ ตรงหมุดเนี่ยค่ะ เห็นหมุดใช่ไหมคะ เนี่ย โอเคนะคะ สองแปลงติดกันขายรวมนะคะ สองโฉนด สามร้อยเก้าสิบสอง ตารางวา ราคา สี่สิบเก้าล้านห้าแสนบาทนะคะ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ค่ะ